วันนี้เราจะมาผสมดินปลูกบอนสีกันนะคะ โดยใช้ดินที่ได้จากการเผาถ่านค่ะ นี่ก็คือเตาเผาถ่านเก่าของเรานั่นเองค่ะ นี่คือดินผสมใบก้ามปูและปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกของเราเนี่ยคือขี้วัวหมักค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เราผสมและหมักไว้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยก็เราจะใช้กาบมะพร้าวสับค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องไปนำไปแช่น้ำก่อนนำมาใช้นะคะ และใส่ดินที่ได้จากเตาเผาถ่านลงไปค่ะ ก็จะเป็นอัตราส่วน 1:1:1 นะคะ ก็คือ ดินใบก้ามปูและ ปุ๋ยคอกเนี่ย1ส่วนค่ะ กาบมะพร้าวสับอีก1ส่วน และดินจากเตาเผาถ่านอีก1ส่วนนะคะ ผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ นี่คือหัวบอนสีที่เราปลูกมานานแล้วนะคะ เขาไม่งอกสักทีค่ะ ไม่โตสักทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูกด้วยดินสูตรนี้นะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยแทงหน่อแตกหลอดแล้วก็โตเร็วใบใหญ่นะคะ หลังจากล้างหัวบอนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูกใหม่ค่ะ อย่าลืมรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ดินที่เราผสมไว้ค่ะ เติมลงไปนะคะ ก่อนจะวางหัวเขาแล้วก็กบนะคะ สูตรดินนี้นะคะ มีแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นต่อบอนสีนะคะ ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเราใส่ดินที่ได้จากเตาเผาถ่านไปนะคะ ดินที่ได้จากเตาเผาถ่านเนี่ยเป็นดินที่มีประโยชน์ต่อพืชมากๆค่ะ เพราะว่าแร่ธาตุเขาจะเยอะนะคะไนโตรเจนเยอะมาก และเราใส่ใบก้ามปูหมักและปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวหมักนะคะไปด้วย ก็จะทำให้ เขาเนี่ยโตเร็วนะคะ แตกกอดีค่ะ ใบใหญ่ใบสวย กัดสีชัดค่ะ นำมารดน้ำก่อนจะนำเข้าตู้อบค่ะ หลังจากที่ใช้สูตรดินนี้ไปนะคะ บอนสีเนี่ยพากันแทงหน่อแทงหลอดแตกหน่อขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลบอนสีได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ